สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Personate ใน Overwatch สอง ครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในเกม Overwatch สอง แต่เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง Overwatch League ครับ ล่าสุดเนี่ย Activision Blizzard lay off พนักงาน ห้าสิบ คนที่อยู่ในแผนก e-sport พร้อมกับเปิดเผยในงบการเงินไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ว่าจะมีการปรับข้อตกลงการดำเนินงานครับ หากแต่ละทีมโหวตกันแล้วเนี่ยไม่ยอมรับข้อตกลงใหม่ สามารถเลือกรับเงิน หก ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อบอกเลิกข้อตกลงได้ นี่จึงก่อให้เกิดกระแสความเห็นมากมายครับ ว่าหรือนี่จะเป็นจุดจบของ Overwatch League เกิดอะไรขึ้นทำไม Overwatch League มาถึงจุดนี้ได้ ในคลิปนี้เรามาคุยกันครับ ก่อนจะไปเริ่มกันผมขอฝากคำถามง่ายๆ หนึ่งคำถามไว้นะครับ ในความทรงจำของคุณตั้งแต่ดูแข่ง Overwatch มาเนี่ย คุณชื่นชอบผู้เล่นคนไหนมากที่สุด และเพราะอะไร ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จัก Overwatch League กันก่อนนะ ครับ Overwatch League ก็คือการแข่งขันสูงสุดในเกม
What's in a name? Well,
Overwatch เปิดตัว
that depends on what you do with it.
ในปีสองพันสิบหก เริ่มแข่งขัน Pre-Season ของซีซั่นแรกเนี่ยปลายปี สองพันสิบเจ็ด
Level it up.
นะครับ จัดขึ้นโดย Blizzard Entertainment เอง
Get
ไม่ได้จ้างคนอื่นมาจัดให้ลักษณะการแข่งขันเนี่ยใช้
like really
เป็นรูปแบบ regular season แล้วก็ playoffs ทุกทีมจะต้องแข่งแบบพบกันหมดเพื่อเก็บ
get it voted for. Get it feared. Get it to the top of the ladder
แต้มนะครับทีมกลางตารางจะ
if you got what it takes.
ต้องแย่งชิงที่นั่งเข้า
Test it at the combine.
สู่ playoff ผ่านการแข่งขัน play-in ส่วนทีมที่ได้คะแนน
Sign it on a contract. Get it on a team. Get it in a tournament.
สูงสุดตาม
Get it on a big monthly check.
จำนวนที่เขากำหนดไว้จะได้เข้าไปรอในรอบ
Cash it. Commit to
playoff เลย
Put it on everything.
ในส่วนของการทำราย ได้ที่มีมาตั้งแต่ช่วง
About this moment?
เปิด Overwatch League มาจนกระทั่งถึงตอน
Eh, nah, it's bigger than that.
นี้นะครับ
Think your whole city knows it.
ก็ คือการขายสกิน
Check
Overwatch League ของแต่ละทีม และพอพูดถึงเรื่องสกิน ถ้าคุณอยากเติมถูกกว่าเติมเอง นึกถึง Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Overwatch สอง ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะ Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์อาทิบัตร Grab Line Tinder เติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป แล้วตั้งแต่ Overwatch League เริ่มมาเนี่ยจนถึงตอนนี้สภาพการเป็นยังไงบ้าง เราลองย้อนดูกันแบบคร่าวๆครับ ในซีซั่นแรกสุดของ Overwatch League เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ทีมร่วมเข้าแข่งขัน โดยทุกทีมที่จะเข้ามาแข่งในลีกได้เนี่ยต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อสล็อตทีมเข้ามานะครับ หรือที่เขาเรียกว่าแฟรนไชส์ในปีแรกเสนอขายที่สล็อตละ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โดยตกลงกันว่าส่วนแบ่งรายได้จากลีกที่มีให้กับเจ้าของทีมต่างๆเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ถ้านับง่ายๆมันก็คือต้องซีซั่นสี่นู่นเลยนะครับ ทุกการแข่งขันในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมีการจัดขึ้นที่ Blizzard Arena ทั้งหมด มันจะมีความสำคัญตอนไหนเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน หลังจากนั้นเนี่ย Overwatch League ก็มีทีมเพิ่มเป็น ยี่สิบ ทีมในซีซั่นที่ สอง ปี สอง องพันสิบเก้า โดยทีมที่เข้ามาภายหลังนี้นะครับก็คือ แปด ทีมเนี่ยจะต้องจ่ายเงินค่าสล็อตมากกว่าทีมที่เข้ามาในซีซั่นแรก มันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะ ก็ถือว่าแพงกว่าพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยการคาดการณ์ของ Blizzard ก็ดูแล้วว่า Overwatch League เนี่ยมันน่าจะรุ่งเรืองในอนาคตแน่ๆเนาะ แล้วนักลงทุนก็โอเคยอมนะครับ ไม่ว่าอะไรในซีซั่นสองเนี่ยก็เริ่มมีการจัดแข่งขันใน homestand แล้ว ก็คือแต่ละทีมเนี่ยจะมีสนามแข่งขันในบ้านของตัวเอง เปิดให้ผู้ชมเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ในแมตช์เหย้าแมตช์เยือนอะไรแบบนี้นะ อารมณ์มันคล้ายๆกับฟุตบอลนะครับที่แต่ละทีมอ่ะก็จะมีสนามประจำบ้านตัวเองเนาะ ต่อมาคือซีซั่นสามนะครับเริ่มต้นในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ต้นปี สองพันยี่สิบ ปีนี้เป็นปีที่ Blizzard เคยบอกว่าจะให้การแข่งขันทั้งหมดใน Overwatch League เปลี่ยนมาใช้ homestand ของแต่ละทีมแบบเต็มตัวนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ Blizzard Arena ในการแข่งขันอีกแล้ว ซึ่งการทำ homestand เนี่ยความสำคัญก็คือมันจะช่วยให้ผู้คนไม่ต้องเดินทางไปต่างเมืองเพื่อดูการแข่งขันครับ คือนึกสภาพนะว่า Blizzard Arena เนี่ยมันก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งใช่ไหม แล้วพอการแข่งขันทุกแมตช์เนี่ยถูกจัดขึ้นที่นั่นที่เดียว แปลว่าแฟนๆที่เชียร์แต่ละทีมจะต้องเดินทางจากอาจจะเป็นรัฐที่ตัวเองอยู่เมืองที่ตัวเองอยู่ เพื่อไปที่ Blizzard Arena เท่านั้นพอเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการทำ homestand เนี่ยมันก็ช่วยให้ผู้คนเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปต่างเมืองแบบนี้นั่นเองนะครับเขาสามารถเชียร์ทีมเมืองตัวเอง แล้วก็ซื้อตั๋วเข้ามาดูที่สนามในเมืองตัวเองที่เขาอยู่ได้เลย คนดูมันก็จะใกล้ชิดกับนักกีฬาของทีมตัวเองมากขึ้นนะครับพอใกล้ชิดกันมากขึ้นแบบนี้มันก็เพิ่มแนวโน้มการขาย merch ต่างๆของทีมได้ แฟนๆก็น่าจะมีการซื้อขาย merch กันเองด้วย หรือว่าทำมาขายอะไรแบบนี้นะรายได้ต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าทีมที่จัด homestand นั้นๆเองโดยตรงด้วยนะครับไม่ต้องผ่านลีกก่อนแต่แล้วเนี่ยซีซั่นสามมาดันประจวบเหมาะกับช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดพอดี เริ่มแข่งได้ไม่นานเนี่ยก็ต้องปิดการแข่งขันที่ homestand ต่างๆ พอไล่ไปปิดไปปิดมาเนี่ยสุดท้ายในช่วงมีนาเมษานะครับทุก homestand ของทุกทีมโดนปิดทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันทุกแมตช์เป็นการแข่งออนไลน์แทน นี่หมายความว่ารายได้จาก homestand เนี่ยจะหายไปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงพวกหนี้ที่ใช้ในการก่อสร้างสนามขึ้นมานะ ยิ่งถ้าเป็นสนามเฉพาะสำหรับการแข่ง e-sport มันก็อาจจะหนี้บาน พอสร้างเสร็จปุ๊บเอาไม่ได้ใช้อีก อะไรแบบเนี้ยรายได้จาก homestand หายไปหมดไม่พอนะครับ ความกระปรี้กระเปร่าของผู้ชมที่ตามเชียร์ทีมต่างๆ มันก็จะหายไปด้วยถูกไหม เพราะว่าคุณไม่ได้เข้าไปอยู่ในบรรยากาศของกองเชียร์ทีมเดียวกันกับคุณ ที่เป็นแบบภาพงานออฟไลน์อ่ะมันคนละ feel กันอยู่แล้ว ถ้าคุณดูแข่งออนไลน์เนาะ merch ต่างๆเนี่ยมันก็คงขายได้ไม่ดีเท่ากับตอนที่เปิด homestand อยู่แล้วถูกไหมครับแล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ในปีนี้เนี่ย Overwatch League เซ็นสัญญาถ่ายทอดสด สาม ปีร่วมกับ YouTube ดังนั้นจากแต่เดิม stream ใน Twitch มาตลอดถูกไหมซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรกที่ Overwatch League ย้ายมา YouTube แบบเต็มตัว ถ้าพูดกันตามตรงคือตอนที่เซ็นกับ YouTube เนี่ยผมว่าเขาน่าจะให้เงินกันเยอะอยู่แหละ มีรายงานเหมือนกันว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพราะว่ามันเซ็นมา สาม เกมเลยอะคือมีทั้ง Overwatch League มีทั้ง Call of Duty League นะครับ แล้วก็มีของ Hearthstone ด้วยเนาะต่อมาในซีซั่นที่ สี่ ครับ มันเริ่มต้นในช่วงเมษาปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ซีซั่นสามเนี่ยมีการปรับตารางค่อนข้างเยอะซีซั่นสี่มันก็เลยเริ่มช้านิดนึง homestand ที่เคยถูกยกเลิกไปในซีซั่นสามเนี่ยในซีซั่นนี้มันก็ยังคงปิดอยู่นะครับยังไม่มีการใช้งานเนื่องจากสถานการณ์โควิดมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะเนาะภายหลัง Blizzard เองก็ตัดสินใจนะครับว่ามันต้องจัดว่ะก็เลยจะจัดแข่งรอบเพลย์ออฟกับ Grand Final ที่สนามกีฬา e-sport ภายในอาร์ลิงตันแล้วก็การเลนเซ็นเตอร์นะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ในสหรัฐอเมริกาทั้งคู่เลยนะครับถามว่าทำไมถึงอยากทำผมว่าง่ายๆเลยคือมันจะได้กระตุ้น scene e-sport ด้วยนะครับทำให้คนดูเนี่ยได้กลับมากระปรี้กระเปร่าสนุกสนานไปกับการแข่งออฟไลน์แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่เป็นดังฝันครับต้องยกเลิกเนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนั้นมีสายพันธุ์เดลต้าระบาดแล้วก็มีความยุ่งยากด้านวีซ่าของนักกีฬาเองด้วยแย่ไปกว่านั้นนะครับคือในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ดี เอฟ อี เอช หรือว่าองค์กรดูแลเรื่องความเท่าเทียมในการจ้างงานของรัฐแคลิฟอร์เนียฟ้อง Activision Blizzard ในข้อหาการคุกคามทางเพศและเลือกปฏิบัติในสถานที่ทำงานครับพอคดีความนี้เป็นสาธารณะขึ้นมาเนี่ยแน่นอนนะครับสปอนเซอร์ทั้งหลายตัดสินใจถอนตัวออกจาก Overwatch League อย่างรวดเร็วสรุปผลในตอนนั้นนะครับเดือนสิงหาถัดมาแค่หนึ่งเดือนนะจากสปอนเซอร์ที่มีอยู่หกเจ้าเนี่ยหายไปเลยห้าเจ้านะครับเหลือแค่หนึ่งเจ้าที่ยังอยู่แล้วก็เป็นเจ้าที่อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นด้วยเนาะตรงนี้เนี่ยเอาจริงมันส่งผลหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าความสามารถในการทำกำไรของลีกเองเนี่ยมันไม่ได้ดีอยู่แล้วด้วยอ้างอิงจากงบของ Activision Blizzard แล้วก็สปอนเซอร์ดันมาทิ้งลีกแบบนี้อีกโอ้โหตกที่นั่งลำบากเลยครับต่อมาคือซีซั่นที่ห้าครับเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็แข่งด้วยเกม Overwatch สอง เป็นครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะก็คือเขาประกาศมาแล้วว่า Overwatch สอง จะมี beta มีให้เล่นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็จะเปิดตัวประมาณไหนใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดตัวแบบเป็นทางการเออก็คือเอา Overwatch สอง เนี่ยมาแข่งภายในลีกก่อนเลยนะครับปรากฏว่าตัวเลขผู้ชมเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนเทียบกับซีซั่นสี่เนี่ยลดไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนหนึ่งผมว่าเราก็คงเดาได้ไม่ยากคงพอรีบเอา Overwatch สอง มาใช้แข่งนี่แหละครับในขณะที่นึกสภาพนะผู้ชมอ่ะหรือคนเล่นทั่วไปอ่ะยังไม่มีโอกาสได้เล่น Overwatch สอง ด้วยตัวเองเลยมันอาจจะได้เล่นแค่ beta ซึ่งก็แบบนิดๆหน่อยๆแต่มันน้อยมากนึกออกไหมครับเพราะว่าเกมมันยังไม่เปิดแบบเป็นทางการตอนนั้นเนี่ยเท่าที่ผมจำความได้ก็คือขนาดนักแข่งอะครับเวลาจะลง rank ฝึกฝีมือตัวเองอย่างเงี้ยมันไม่มี rank ของ Overwatch สอง ให้ลงนะมันก็ต้องกลับมากด rank ใน Overwatch หนึ่ง ซึ่ง Overwatch หนึ่ง กับ Overwatch สอง มันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วโอ้การฝึกฝีมือส่วนตัวมันเลยแบบเอ้าจริงๆมันก็คนละเกมมันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นกลายเป็นว่ามีแค่ตอน scrim เท่านั้นนะครับสำหรับนักแข่งถึงจะได้ scrim ใน Overwatch สอง เนาะหลังจากลีกแข่งไปได้สักพักนะครับเดือนตุลา Overwatch สอง ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการรอบเพลย์ออฟของซีซั่นห้าเนี่ยมีจำนวนผู้ชมสูงขึ้นอย่างมากนะครับสถิติเวลาการดูเฉลี่ยของผู้ชมทะลุจุด peak เดิมที่เคยอยู่ใน Twitch เมื่อปี สองพันสิบแปด แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ด้วยแต่ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เข้าใจนิดนึงนะว่ามันทะลุจุด peak ก็จริงแต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงเนี้ยช่วงเดียวนะครับคือมันเป็นช่วงสั้นๆน่ะที่เดี๋ยวมันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วรอบ Grand Final ซีซั่นห้าเนี่ยครับเป็นครั้งแรกเลยที่กลับมาจัดการแข่งขันแบบออฟไลน์นับตั้งแต่ปี ส
องพันสิบเก้า ที่ถูกยกเลิกการแข่งขันออฟไลน์เป็นส่วนใหญ่ในตอนนั้นเพราะโควิดเนาะและที่สำคัญเนี่ยคือซีซั่นนี้ Overwatch League ได้สปอนเซอร์สำหรับรอบ Play-Off เพิ่มเข้ามา หนึ่ง รายครับ เป็นสปอนเซอร์เจ้าใหม่เจ้าแรก นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่คดีความมันเป็นสาธารณะเนาะต่อมาคือซีซั่นที่ หก นะครับ เริ่มต้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วตอนนี้ก็ยังแข่งอยู่เนาะยังแข่งไม่จบ ความต่างของการแข่งขันในปีนี้คือมันมีการเปิดโอกาสให้ทีมจาก Contender ได้เข้ามาแข่งขันด้วยในบางช่วงเวลานะครับ Contender ก็คือการแข่งขัน tier สองเนาะถ้าเราเทียบว่า Overwatch League คือ tier หนึ่ง เรื่องราวในซีซั่นนี้มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นพอสมควรเลยนะครับ มีทั้งการย้ายเมืองของ Paris Eternal ไปสู่ Vegas Eternal การ rebrand ทีมอย่าง Philadelphia Fusion ให้กลายเป็น Seoul Infernal แล้วก็ย้ายไปอยู่โซลนะครับ การบอกเลิกทำทีมของเฉิงตูฮันเตอร์ที่มาพร้อมกับความขัดแย้งของ Blizzard กับ NetEase มันก็เลยทำให้ไม่มีผู้บริการ Overwatch สอง ในประเทศจีนอีกต่อไป มันหมายความว่า Overwatch สอง ในประเทศจีนอะไม่มีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าคนที่อยู่ในจีนจะเล่น Overwatch สองอ่ะก็ต้องแบบ วี พี เอ็น มาเซิร์ฟ C วี พี เอ็น ไปเซิร์ฟเกาหลีไปเซิร์ฟญี่ปุ่นไปเซิร์ฟไต้หวันฮ่องกงอะไรก็ว่าไป แต่ไม่มีเซิร์ฟจีนแล้วแน่ๆเนาะนอกจากนั้นเนี่ยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีข่าวรายงานด้วยว่าทีมต่างๆใน Overwatch League ครับรวมตัวกันพร้อมกับสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งเพื่อเจรจากับ Activision Blizzard สรุปแล้วคุยกันไปคุยกันมาได้ข้อตกลงออกมาครับว่าค่าสล็อตที่แต่ละทีมยังจ่ายไม่หมดเนี่ยจะถูกยกยอดไม่จำเป็นต้องจ่ายอีกแล้ว และ Toronto Defiant จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Overwatch League ในฤดูกาลที่ หก นี้เรื่องของค่าสล็อตทีมเนี่ยจำได้ไหมครับที่เราคุยกันไปตอนแรก ทีมที่เข้ามาในซีซั่นแรกจะต้องจ่าย ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทีมที่เข้ามาในซีซั่นที่ สอง จะต้องจ่ายมากกว่านั้นก็คือประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านถูกไหมจากการประเมินเนี่ยคือแต่ละทีมน่าจะจ่ายเงินค่าสล็อตไปแล้วประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะบวกกับค่าใช้จ่ายต่างๆ เพื่อให้ทีมยังคงดำเนินการอยู่ได้เนี่ยตกปีละประมาณ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับรวมๆแล้วก็คือ Overwatch League อะยอมอะเนาะแบบเออช่างมันไม่เป็นไรถ้าในเมื่อมันจะไม่ได้กำไรหรือว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดอะฉันยอมฉันยอมให้พวกเธอไม่ต้องจ่ายค่าสล็อตตามที่ตกลงกันในตอนแรกให้ครบก็ได้ส่วนถ้าถามว่าทำไมอยู่ดีๆ แต่ละทีมมาจับมือร่วมกันเจรจาเฉยเลยนะครับ ถ้าเราคิดง่ายๆเลยก็เพราะว่าสถานการณ์ Overwatch League ตอนนี้มันไม่สู้ดีเนาะทั้ง home stand ที่แต่ละทีมลงทุนไปทำขึ้นมาเพื่อกะว่าจะเอามาหารายได้เพิ่มเติมให้ตัวเอง มันดันเปิดไม่ได้ ทั้งสปอนเซอร์ที่ก็หายาวๆแทบไม่มีเข้ามาอีกเลยของลีกเองแล้วก็ยอดผู้ชมเฉลี่ยที่มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ จนมาถึงไม่กี่วันมานี้นะครับในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม Activision Blizzard ก็เปิดเผยงบการเงินไตรมาส สอง ของปีนี้ออกมาแล้ว แล้วถ้าเราไปลองดูในหัวข้อ Overwatch League ตรงนี้เดี๋ยวผมลองแปลให้ฟังทั้งหมดนี้เลยนะ จากที่เคยเปิดเผยมาความร่วมมือของเรากับหลายฝ่ายที่จะจัด Overwatch League เจอแรงต้านมาตลอด ในช่วงไตรมาส สอง เราได้ปรับเงื่อนไขบางข้อที่จะมีผลกับทีมที่อยู่ในลีกตามเงื่อนไขที่ปรับแก้หลังจากการแข่งขันซีซั่นนี้ของ Overwatch League จบลง ทีมต่างๆจะสามารถโหวตยอมรับหรือไม่ยอมรับข้อตกลงการดำเนินงานใหม่นี้ก็ได้ หากทีมต่างๆโหวตไม่ยอมรับข้อตกลงใหม่นี้ แต่ละทีมจะได้รับเงินค่าบอกเลิกจำนวน หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ สิบเก้า ทีม ตัดเชิงตูฮันเตอร์ทิ้งไปเพราะว่าไปแล้ว ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเสียงส่วนใหญ่โหวตว่าไม่ยอมรับ Overwatch League ก็น่าจะต้องจบแค่นี้เลยนั่นแหละ ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยยังไม่มีค่าบอกเลิกสะสมเกิดขึ้นแต่อย่างใด อันนี้ก็หมายถึงว่ามันยังไม่ได้เกิดการโหวตกันขึ้นนะนะ ดังนั้นมันก็ยังไม่มีหนี้สินของบริษัทที่จะต้องไปจ่ายให้กับทีมต่างๆ ตามที่พูดไป รายได้ทั้งหมดของ Overwatch League คิดเป็นน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิรวมของบริษัท Activision Blizzard แล้วมันเท่าไหร่ น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มึงพูดเล่นหรือมึงพูดจริง ทีนี้เราลองขึ้นมาดูตรงส่วนงบการเงิน หก เดือน ว่ารายได้ของ Overwatch League มันอยู่ประมาณไหนนะครับ ในโน้ตเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า โอเค Overwatch League อยู่ในหัวข้อ Net Revenue from Other ก็คือเป็นอื่นๆเนาะ เราก็ขึ้นมาดูตรง Other ครับ Other เนี่ยเขาบอกว่ารายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นแค่ Overwatch League หรือเปล่า เมื่อกี้ไหนบอกว่า Overwatch League น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หรอ คำตอบก็คือข้อ Other เนี่ยครับ มันไม่ใช่แค่ Overwatch League อย่างเดียว แต่มันรวมถึง Call of Duty League ด้วย เพราะฉะนั้นผมว่าถ้า Overwatch League มันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าส่วนใหญ่ของ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็น Call of Duty League ทั้งหมดเลย รายได้ทั้งหมดตอนนี้บริษัทมีอยู่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านถูกไหม ถ้าเราตีมูลค่าว่า Overwatch League เนี่ยทำเงินได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขนี้ หมายความว่ามันทำเงินได้ไม่ถึง สี่สิบห้าจุดเก้า ล้านซะด้วยซ้ำไป หรือถ้าเราคิดง่ายกว่านี้เลยนะ ก็คือตี สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย ไปเลย สมมุติว่ารายได้ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อย บาท แปลว่ารายได้จาก Overwatch League รายได้ไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ คือมันน้อยจนแทบไม่มีอ่ะ ไม่มีสาระสำคัญอะไรเลยกับตัวบริษัทเอง ผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะว่า <laughs> ที่เขาทำอยู่จนถึงวันนี้ คือเขาทำเพื่อพยายามหาลู่ทางให้มันทำกำไรกับผู้ที่มาลงทุนให้ได้ เพื่อรักษาชื่อเสียงด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดแล้วว่ามันไม่น่าจะไหวอ่ะเออนอกจากรายงานในงบการเงินดังกล่าวแล้วนะครับ Activision Blizzard ก็เพิ่ง lay off หรือว่าให้พนักงาน ห้าสิบ คนของแผนก e-sport ออกจากบริษัทไป อ้างอิงจากพนักงานที่โดน lay off เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีตัวเลือกให้ย้ายไปทีมอื่น ไม่มีการ support ใดๆทั้งสิ้น คือให้ออกบอกแค่นี้เลยคือให้ออกออกไปจ้ะไม่มีการแบบย้ายไปแผนกอื่นไม่มีตอนนี้ทุกคนต่างก็คิดว่าแนวโน้มมันเป็นไปได้สูงมากที่ทีมต่างๆจะโหวตไม่ยอมรับข้อตกลงใหม่เนาะแล้วมันน่าจะทำให้ Overwatch League ต้องจบแค่ปีนี้ซีซั่นนี้ซีซั่นที่หกนะครับเหตุผลที่เราเห็นได้ทั่วไปผมว่าคงเป็นเพราะกระแส e-sport ที่ในภาพรวมมันไม่ได้ร้อนแรงเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้แล้วอะบางคนก็บอกว่าลีกเนี่ยที่มันจัดขึ้นมาได้นะมันเป็นเพราะเม็ดเงินที่มันโดนยัดเข้ามาเท่านั้นเลยไม่ได้ก่อให้เกิดกำไรกับนักลงทุนแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่แปลกเลยที่สุดท้ายมันจะไม่ยั่งยืนนะครับพอพูดถึงคำว่ายั่งยืนในการแข่งขัน e-sport เนี่ยผมว่าเราก็น่าจะนึกถึงการแข่งขันแบบรากหญ้า การแข่งขันแบบรากหญ้าเป็นยังไง มันเป็นการแข่งขันที่จัดโดยองค์กร หรือว่าคนภายในแต่ละชุมชนเอง เพื่อให้ผู้คนได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันเล็กกลางหรือใหญ่ ไม่ต้องมีข้อจำกัดอะไรมากมายครับ แบบที่การแข่งขันในปัจจุบันมันมีเนาะ เออ คือถ้าคุณจะจัดเริ่มเงินรางวัลเยอะ โอ้โห คุณต้องไปขอสารพัดนู่นนี่นั่น แล้วถ้าสมมติว่าจะเริ่มเยอะจนแข่งกับลีกหรือว่าแข่งกับ Contender เฮ้ย คุณห้ามจัดนะ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ แล้วคุณก็ต้องมี connection ไปคุยไปต่อรองอะไรกันอีกมากมายเลยสิ่งหนึ่งที่หายไปหลังจาก Blizzard ตัดสินใจจัดรูปแบบการแข่งขันให้กลายเป็น Contender แล้วก็ Overwatch League แบบปัจจุบันเนี่ยก็คือทัวร์ Overwatch Apex ครับ ตอนนั้นแทบจะเรียกว่าเป็นยุครุ่งโรจน์ที่สุดของ Overwatch เลยก็ว่าได้นะ
They don't fall for this.
E M P comes down, Eska popping that one out, gets the hack in onto Void as well, and he's gonna get popped out of the back very swiftly. Waka Waka and Luffy both going down.
This could be it.
No supports available for the side of Goku mid there. They'll lose out on the Fisher as well. There's no tanks. It's just Rascal and Birdring against the world. Some of the best D P S that we have, but they will die, and that's gonna be it. Lunatic High twice, twice in a row back.
การแข่งขันมันอุ่นหนาฝาคั่งมาก คนมหาศาลร่วมเชียร์ทีมที่ตัวเองชอบ เอาจริงไม่ต้องไปถึง เอเปก ในเกาหลีก็ได้ เอาแค่ในไทยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนทัวร์ Overwatch เอเปก เนี่ยจัดแข่งในเกาหลี โดยมีทีมเกาหลีเป็นหลักเนาะ แล้วก็มีการเชิญทีมจากฝั่งตะวันตกเข้าไปร่วมแข่งด้วยจำนวนหนึ่งนะครับ ทัวร์นี้เนี่ยสำหรับผมผมว่ามันคือ e-sport ที่โตมาจากรากหญ้าอย่างแท้จริงอะคือมันมีคนเล่นเยอะ แล้วมันมีทัวร์เล็กรองรับ แล้วพอแข่งไปแข่งมาโอเค คุณเลื่อนระดับตัวเองจนมาถึง Overwatch เอ เปก ได้พอกลับมามองในตอนนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่เหลือความรู้สึกแบบตอนนั้นในตอนนี้เลยอะมันหายไปอะเออจากบทสัมภาษณ์กับชอนมิลเลอร์นะครับผู้จัดการ Overwatch League เขาก็ย้ำว่า Overwatch เนี่ยจะยังคงมุ่งมั่นทำให้เกิดการแข่งขันอย่างสม่ำเสมอทั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ และหลังจากนั้น และเราต้องการจะสร้างระบบนิเวศ e-sport ที่ให้ความสำคัญกับผู้เล่นและแฟนๆทั่วโลก ซึ่ง Overwatch League ในตอนนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นยังไงไม่มีใครรู้นะครับหรือว่ามันจะมีหรือเปล่าก็ตอบไม่ได้ด้วยซ้ำในบทสัมภาษณ์เนี่ยคุณชอนมิลเลอร์ก็พูดต่อไปนะครับว่าผมมองโลกในแง่บวกนะเรื่องอนาคต e-sport ของ Overwatch แล้วก็ระบบนิเวศการแข่งขันเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามทำทุกอย่างที่จะทำให้ประสบการณ์ของทั้งผู้เล่นแล้วก็แฟนๆอยากมีส่วนร่วมแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับมันพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนนะครับมันตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่พอสมควรไหนเองบอกพยายามทำทุกอย่างแต่ล่าสุดเพิ่ง lay off คนแผนก e-sport ไปห้าสิบคนไม่ใช่เหรอ เออ แล้วไม่พอนะล่าสุดเรื่องของดีล Activision Blizzard กับ Microsoft ที่เป็นเรื่องกันอยู่แล้วก็สู้กันในชั้นศาลเนี่ยมันก็ชนะคดีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเงินเรื่องของทุนเนี่ยมันไม่ต้องห่วงเลยเพราะมี Microsoft มาช่วยแน่นอนกำไรภาพรวมของตัวบริษัท Activision Blizzard เองก็ดีมากๆ มันเกิดอะไรขึ้นถึง ต้องมา lay off พนักงานแบบไม่บอกล่วงหน้า แล้วก็ไม่ให้โอกาสย้ายไปทีมอื่น หรือย้ายไปแผนกอื่นเลยด้วยซ้ำในมุมของนักพากย์แล้วก็คนที่อยู่กับ Overwatch มานานเนี่ย Reinforce ก็ออกมาทวิตนะครับว่าตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาผมได้ถ่ายทอดเรื่องราวของ Overwatch ออกมา ผมรักการทำงานตรงนี้มากนะครับ แล้วก็จะทำต่อไปจนกว่าจะไปต่อไม่ได้ ยังไงผมก็จะอยู่ตรงนี้จนวันสุดท้าย อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทวิตของคาสตาเนาะทวิตว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับ Overwatch League ก็พูดเถอะ แต่มันให้ทุกอย่างที่ผมมีในตอนนี้ แล้วมันก็สร้างชั่วขณะอันยอดเยี่ยมให้กับคนมากมาย โมเดลการทำ Overwatch League เนี่ยมันก็พังตั้งแต่แรกเริ่มอะตอนนี้ผมหวังแค่ว่าเศษเล็กเศษน้อยที่มันพังลงมาจาก Overwatch League เนี่ยนะจะถูกนำกลับมาต่อเป็นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็มีประโยชน์ได้ แล้วมันก็จะตรงกับสิ่งที่ e-sport ของ Overwatch ควรจะเป็นมากกว่านี้ เหตุผลส่วนหนึ่งที่คาสตาต้องออกมาพูดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าลองไปท่องทวิตพบนะก็จะเห็นแล้วว่าฝั่งตะวันตกหลายคนนะครับที่ออกมาพูดในทำนองว่าแบบเฮ้ยการที่ลีกมันจะโดนยุบมันเป็นเรื่องที่ควรดีใจเราควรจะเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเราพูดกันตามตรงนะคือการที่ลีกจะโดนยุบหรือว่าโดนยกเลิกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กระทบต่อการทำงานของหลายๆคนนะครับคนที่ทำงานใน Overwatch League เขาต้องตกงานนะคือเขาต้องไปหางานใหม่แน่นอนถ้าลีกไม่มีการจัดต่อ รวมถึง ห้าสิบ คนก่อนที่ถูก lay off ไปแล้วด้วยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีสักเท่าไหร่แต่ว่ามันดีในแง่ที่ว่าโอเคมันอาจจะเปิดโอกาสให้รากหญ้าโตขึ้นได้เนาะทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนี่ยมันยังตอบไม่ได้หรอกครับว่าสรุปแล้วลีกจะยังมีอยู่หรือเปล่าในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถ้าจะมาพูดถึงผลกระทบที่ตามมาใช่ไหมเราก็น่าจะพูดได้อย่างมั่นใจอะว่าถ้าสมมติ Overwatch League หายไปจริงนะเราน่าจะได้เห็นการแข่งขันใหม่ๆได้เห็นทัวร์ต่างๆจัดโดยองค์กรที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือว่าเจ้าเดิมๆที่เขาเคยจัดอย่าง Overwatch Apex โอ จี เอ็น อย่างเงี้ยเออกลับมาจัดหรือเปล่าก็น่าสนใจมากนะครับน่าจะมีทัวร์ต่างๆเกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคเพื่อทดแทนลีกสูงสุดนี้อย่างแน่นอนแล้วไม่แน่อาจจะมาทดแทน Contender ด้วยก็ได้สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับอย่าลืมคำถามตอนแรกที่ผมถามไว้นะในความทรงจำตั้งแต่ดูแข่ง Overwatch มาคุณชื่นชอบผู้เล่นคนไหนมากที่สุดและเพราะอะไร ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับม้าที่ว่าเร็วก็ยังช้ากว่าลาเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย